สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและอยู่กรุงเทพเลยนะครับ ผมที่กำลังทำมาหากินหรือว่ากำลังขับรถแท็กซี่อยู่เลยนะครับ อ่าก็หายหน้าหายตาไปนะ ผมก็อยู่ต่างจังหวัดเก็บเกี่ยวปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอยู่นะไม่ได้มาทำคลิปขายรถเกือบเป็นครึ่งเดือนเลย กลับมาที่ก็ หน้าตาหน้าตาก็ค่อนข้างจะดำตัวก็ค่อนข้างจะดำนะเพราะตากแดดตากร้อน กลับบ้านไปทำอ่าไปเก็บเกี่ยวมันเก็บเกี่ยวอ้อยเก็บเกี่ยว อ่าหลายอย่างนะครับผมที่ทำอยู่บ้านเนาะ ก็เลยไม่ได้มาเจอพี่ๆกันก็พี่ๆเขาก็ทักมาถามมาหลายคนว่า ตอนนี้อยู่ไหนอ่าไม่เห็นทำคลิปลงขายรถเลยอ๋อเพิ่ง กลับมาจากบ้านครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวรถเหมือนเดิมแต่วันนี้ทำคร่าวๆให้ดูแต่ละคันก่อนนะวันนี้มีรถสวยๆจอดอยู่หน้า อ่าลานประมาณแปดคันนะครับ ก็ตอนนี้เห็น ทางขนส่งเขาประกาศให้ต่ออายุให้สามปีแล้วเนาะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า ต่อสามปีแล้วเงินดาวน์เท่าไรเงินผ่อนเท่าไรเนาะจะเกิดว่าพี่ พี่ที่ยังพอสู้ไหวหรือว่าหาเงินได้ก็เข้ามาซื้อเป็นของตัวเองเนาะจะได้ไม่ต้องไปหาผ่อนเป็นรายวันแบบ อ่าแบบว่าหาได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะนี่เป็นผ่อนเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นรถตัวเองยัง พอมีเวลาหายใจอยู่เนาะครับเดี๋ยวมาชมคลิปแต่ละคันกันเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่ขับรถแท็กซี่ทุกคนนะครับ สวัสดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านและอยู่กรุงเทพที่ยังติดตามกันอยู่จะติดตามช่องแท็กซี่เจริญนครอยู่นะครับ เหมือนเดิมครับรับแท็กซี่รับซื้อขายรถแท็กซี่มือสอง จำนวนมากให้ราคาสูงหรือว่ามีรถปลดป้ายรถที่ ปลดป้ายแล้วจะเอามา turn เป็นรถเขาเรียกว่าเก่าแลกใหม่ก็ได้นะครับ อ่าห่างหายกันไปนานอย่างที่บอกต้นคลิปว่าว่ากลับไปดูแลกิจการของตัวเองอยู่ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกลับมาก็พี่ๆก็ถามหาหลายคน ตอนนี้ก็มีรถเข้ามาหลายคันอยู่แต่วันนี้ผมจะรีวิวแบบว่าไม่ละเอียดมากนะครับไม่ได้เจาะจงเป็นรายคันแล้ววันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยเสียงอาจจะเบาไปนิดนึง เพิ่งมาทำงานวันแรกแต่วันนี้ได้จะรีวิวรถที่ว่าต่ออายุให้แปดปีแล้วแล้วก็ผ่อนเท่าไรดาวเท่าไรแบบคร่าวๆก่อนด้วยครับ แต่เกิดว่า ยังไหวอยู่ยังพอสู้ได้สู้กันไปได้ ก็เข้ามาจองเป็น ของตัวเองผ่อนเป็นรายเดือน อ่าแล้วก็ได้รถเขียวเหลือง ผ่อนหมดก็ยังเป็นรถเราเนาะ เดี๋ยวผมมาดูเดี๋ยวพามาดูคลิปแต่ละคันนะครับผม คันแรกก็ หนึ่งมคห้าเจ็ดศูนย์สามนี่ก็เขียวเหลืองแท้นะครับผม ตัวนี้ อย่างที่บอกมัน รถเขียวเหลืองแท้ ใช้งานมาน้อยรถมือเดียว แล้วก็รถเขียวเหลือง <coughs> มันจะไม่ อ่าโทรมเหมือนรถปล่อยเช่าอะไรพวกนี้นะครับผมสภาพมันก็ยังดีอยู่ อันนี้จะรีวิวแบบคร่าวๆก่อนนะครับยังไม่ได้เจาะจงเป็นรายละเอียดเหมือนทุกๆคันที่ผ่านมาแต่ standard ในการทำรถก็เหมือนเดิมทุกคันครับ เราจะทำให้ทุกอย่างเลยภายในเบาะใหม่สีใหม่ อ่าเช็คช่วงล่างไหมแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับซื้อรถที่นี่รับประกันได้เลย เนาะเดี๋ยววันนี้มาชมข่าวๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ เหลือแปดปีแปดเดือนนับรวมต่ออายุรถจดสามสิบ เดือนสิบเอ็ดปีหกศูนย์ปีหนึ่งเจ็ดนะครับก็ต่ออายุรวมต่ออายุให้แล้วสามปีจากขนส่งก็เป็นแปดปีแปดเดือนทั้งหมด ที่เหลือวิ่ง คันนี้จะดาวอยู่สี่หมื่นสองพันนะครับ ดาวสี่หมื่นสองพันแล้วก็ใช้คนค้ำหนึ่งคนที่ทำงานรายได้รับสุทธิหมื่นห้าพันบาทมีสลิปเงินเดือน ทะเบียนบ้านประชาชนสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเอ้ย ย้อนหลังสามเดือน ย้อนหลังสามเดือนแล้วก็ ผู้จะซื้อก็มีทะเบียนบ้านประชาชนใบขับขี่แค่นั้นครับสามอย่างไม่ได้เช็คแบ็คลิสต์ทั้งผู้ซื้อผู้ขับออกรถง่ายๆครับ แต่รถเขียวเหลืองผ่อนเป็นรายเดือน อ่าคันนี้จะผ่อนอยู่หกสิบหกงวด หกสิบหกงวดก็คือ ห้าปีครึ่ง งวดละหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับเฉลี่ยหาตะวันวันละห้าร้อยแปดสิบบาท ก็พอไปได้ครับ พอครับไปได้ถ้าเกินวันวันละห้าร้อยกว่าบาทอยู่อย่างเงี้ยก็พอสู้ได้เนี่ย อ่า นะครับผ่อนหมดก็เหลืออายุวิ่งก็สองปี ห้าปีหกปีเจ็ดปีสองปีกว่านะครับ คันนี้ก็ไม่ค้ำก็อยู่ที่แปดหมื่นนะครับผ่อนหกสิบหกงวดอยู่หมื่นหกพันห้าร้อยบาท เฉลี่ยหาตะวันวันละห้าร้อยห้าสิบบาทครับดาวไปไม่ค้ำแปดหมื่น แต่ดาวแบบมีคนค้ำก็สี่หมื่นสองมันมีสองเรทนะครับ รถจะผ่อนถูกผ่อนแพงก็อยู่ที่เงินดาวเรานี่ครับดาวถูกดาวแพงมันก็ค่างวดมันก็ต่ำลงไม่ว่าจะซื้อรถบ้านมอไซค์อะไรทุกอย่างนะครับเนาะ อ่านี่คร่าวๆก่อนนะครับขั้นแรก สงสัยตรงไหนก็ค่อยเข้ามาดูรถตัวจริงแล้วค่อยเข้ามาถามรายละเอียดกับผมผมยังจะไม่เจาะลึกนะครับ คันนี้หนึ่งมคเจ็ดสองห้าเจ็ดก็เขียวเหลืองแท้เหมือนกันคันนี้ลูกค้าน่าจะจองแล้วครับผม อันที่สามมคห้าสาม ห้าสี่ ก็คือเขียวเหลืองแท้เหมือนกันถ้าเป็นพวกหนึ่งมคพวกเนี้ยเขียวเหลืองแท้หมดเลยครับ แล้วข้อดีของการออกรถปีใหม่ๆอย่างเงี้ยครับผมจะบอกให้ว่าดีกว่าเราไปซื้อรถมือสองที่ สภาพเก่าๆใช้งานมาหลายแล้วงั้นออกไปได้เจ็บใจแน่นอน พอผมขายรถมาไม่รู้จะกี่เป็นสิบปีแล้วครับ คือแต่เราเลือกซื้อรถมีกำลังเงินดาวน์ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นขึ้นเนี่ย รถแท็กซี่มาก่อนเนี่ยจะออกรถทันทีนี่ต้องใช้เงินเยอะนะทุกวันนี้สี่หมื่นกว่าบาทก็ได้รถปีสองพันสิบแปดสิบเก้าแล้ว ข้อดีของการออกรถปีใหม่ๆอย่างนี้ไปนะครับมันถูกใช้งานมาน้อย แล้วก็เป็นรถมือเดียวเขียวเหลืองแท้ คันนี้ออกไปเองอ่ะไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพ ไม่มีก็ออกไปก็แทบจะไม่ต้องขับไปซ่อมไปนะครับนั้น ออกไปดูแลตาม อ่าขั้นตอนในการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ดูแลพวกนี้ได้ใช้ไปอีกปีสองปีนะครับกว่าจะได้ถึงเวลาในระยะเวลาการซ่อม ผมขายออกไปเยอะเลยครับรุ่นนี้ปีที่แล้ว ก็ไม่มี feedback เรื่องการ ซ่อมกลับมา ผมจะบอกข้อดีการออกรถปีใหม่ แต่ว่าถ้าพี่ๆมีงบน้อยก็เลือกตามงบแล้วกันครับ แต่เราต้องรับสภาพให้ได้ ถ้าเราออกรถปีน้อย งบน้อย มันก็ต้องรับสภาพให้ได้ครับ ไม่มีที่ไหนดาวถูกผ่อนถูกหรอกครับ เราได้รถสภาพดี ถ้าจะทำมันจะเป็นแบบนี้เนาะ คันนี้ก็เขียวเหลืองแท้ รถมือเดียวนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเลย ดาวอยู่เป็น แอล พี จี ดาวอยู่เจ็ดเอ่อห้าหมื่นสองนะครับคันนี้ ห้าหมื่นสองผ่อนเจ็ดสิบสองงวด ผ่อนหกปีนะครับเจ็ดสิบสองงวดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบบาท อ่าเช่น คันนี้ก็ รถก็ต่ออยู่สามปีแล้วเหลืออยู่สิบปีเก้าเดือน ทั้งหมดนะสิบปีเก้าเดือน ผ่อนหกปีก็ หกปี หกปีเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ก็เหลือกำไรวิ่งสามปีกว่าแหละครับสามปีกับสี่ปีสามปีกว่าครับเพราะว่าแท็ก เออ ขนส่งก็ต่ออยู่ให้แล้วเนาะผมกลับมาก็ ดูข่าวนี่พอดีเลยว่าเขาปรับให้แล้ว แล้วก็ ดาวไม่ข้ามแปดหมื่นนะครับแปดหมื่นบาทผ่อนเจ็ดสิบสองงวดงวดละหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเฉลี่ยหาตะวันวันละหกร้อยยี่สิบห้าบาทครับ มันก็จะออกมาเป็นแนวทางนี้ครับในการปรับ ของขนส่งเนาะ รถก็เหลือประมาณสิบปีกว่าสิบปีเก้าเดือนอันนี้ก็ ที่ก็ถือว่าเป็นรถใหม่แหละครับออกไปก็น้องๆไปแดงเลยครับไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพ หนึ่งมคเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าโอ้คันนี้ทะเบียนสวย ใครเห็นใครก็ต้องอยากได้แน่นอนครับ หนึ่งมคก็เป็นหมวดเขียวเหลืองแท้เหมือนกันหนึ่งเก้าเก้าเก้าทะเบียนสวย ทะเบียนให้โชค คันนี้ก็คร่าวๆเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างทำให้หมดเบาะสีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คช่วงล่างให้ไม่หมดครับซื้อรถมือสองที่นี่ไม่ได้ขายตามสภาพแน่นอนตามที่ผมเคยทำคลิป ไว้หลายๆคลิป คันนี้เป็น แอล พี จี นะครับ ทุกคันจะเป็นออโต้หมดนะครับที่นี่ไม่ขายรถเกียร์ธรรมดานะครับ แอล พี จี อันนี้ดาวเริ่มต้น สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาทใช้คนค้ำหนึ่งคนทำงานรายได้รับสุทธิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีสลิปเงินเดือนจะเป็นยามรปภแม่บ้านใครก็ได้ที่มีสลิปเงินเดือนนะครับไม่เช็คแบ็คลิสต์ทั้งผู้ซื้อผู้ค้ำผู้เช่าซื้อก็ง่ายๆเลยทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบขับขี่สาธารณะแค่สามอย่าง อันนี้ดาวสี่หมื่นผ่อนหกสิบหกงวด ห้าปีครึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้าบาทหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้าบาทก็เฉลี่ยหาวันละห้าร้อยห้าสิบบาท รถหรือวิ่งแปดปีสองเดือนนะครับเนี่ยขนส่งต่ออยู่ให้แล้ว นะผ่อนหมดนี่เหลือสองเหลือกำไรวิ่งเยอะทุกคันเลย คันนี้จะดาวแบบไม่ค้ำแปดหมื่นบาทเหมือนกันนะครับผ่อนหกสิบงวดงวดละหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบบาทเฉลี่ยหาตะวันวันละห้าร้อยสี่สิบหกบาท ก็ยังออกมาเป็นประมาณเลทประมาณนี้ครับหลังจากที่ขนส่งเขากำหนด ต่ออายุสามปีให้นะครับ ก็จะเป็นรถสภาพสวยปีใหม่ออกไปก็ไม่ต้อง กลับไปซ่อมไป สบายใจเรื่องสภาพได้เลยครับนะ คันอีกข้างบนสี่คันนะครับ อันนี้ทะเบียนมคห้าเก้าสี่นะครับก็เป็นเขียวเหลืองแท้เหมือนกัน คันนี้รถอายุรถจะเหลือวิ่ง เก้าปีแปดเดือนจากที่ขนส่งกำหนดต่ออายุสามปีให้แล้ว อันนี้จะดาวสี่หมื่นเจ็ดนะครับผม ผ่อนเจ็ดสิบสองงวดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท เฉลี่ยหาต่อวันก็วันละหกร้อยบาทนะครับ รถเหลือเกือบสิบปี ผ่อนหกปีนะครับ เรทประมาณนี้แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำก็อยู่ที่ประมาณแปดหมื่น ผ่อนฮะหกสิบหกงวดห้าปีครึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทก็เฉลี่ยหาต่อวันวันละหกร้อยสิบเก้าบาทครับ ผ่อนหมดก็เหลือกำไรวิ่งสองปีครึ่ง ได้รถใหม่ครับของน้องป้ายแดงครับ อันนี้มคหกศูนย์หกสามศูนย์สาม ก็ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทใช้คนค้ำเหมือนเดิมครับตามที่ผมทำแอบบอกไว้ในคลิปเลย เอ็น จี วี คันนี้ ผ่อนหกสิบงวดงวดละหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เฉลี่ยหาต่อวันวันละห้าร้อยเก้าสิบบาท อายุรถเหลือวิ่งอยู่เจ็ดปีเก้าเดือนเกือบแปดปีนะครับเจ็ดปีเก้าเดือน ก็ ถ้าดาวแบบไม่ค้ำก็อยู่ที่เจ็ดหมื่นหก ผ่อนห้าสิบสี่งวดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทเฉลี่ยหาต่อวันวันละห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ อ่าคร่าวๆเลยถ้าเกิดว่าพี่ๆที่สนใจหารถแท็กซี่อยู่นะครับ สามารถเข้ามาชมที่สาขาไอ้แท็กซี่เจริญนครได้เลย อันนี้ก็เขียวเหลืองแท้เหมือนกัน สามสี่เจ็ดเจ็ดนะครับมือมก อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะเพราะวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับวันนี้ก็คือทำคลิปคร่าวๆให้พี่ๆได้รับชมกันก่อน ไมค์ไม่ได้ติดตัวมาเพิ่งขึ้นมาทำงานวันแรกครับ อันนี้ก็เป็น ออโต้ เอ็น จี วี นะครับ ดาวห้าหมื่นสามเริ่มต้นแล้วก็ใช้คนค้ำเหมือนเดิมที่ผมพูดไปแล้วก็ผ่อนเจ็ดสิบสองงวดงวดละ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หมื่นหมื่นเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบห้าบาทโทษทีครับผม เฉลี่ยหาต่อวันวันละหกร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็ รถคันนี้ก็จะอยู่ที่สิบเอ็ดปีเหลือวิ่งสิบเอ็ดปีนะครับผ่อนหกปี อ่าถ้าดาวไม่ค้ำแปดหมื่นบาทผ่อนเจ็ดสิบสองงวดงวดละหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบบาทเฉลี่ยหาต่อวันวันละหกร้อยสี่สิบบาท ประมาณแปดคันนะครับพี่ๆที่หารถอยู่ข้างล่างที่ผมรีวิวมาแล้วก็ ข้างบนอีก ผมเพิ่งกลับมาทำงานวันนี้วันแรกนะครับ อะไรก็ยังจะไม่ครบไมค์เมยก็ไม่ได้เอามา คันนี้ก็มคหนึ่งแปดศูนย์เดอร์ก็เป็นเขียวเหลืองแท้เหมือนกันครับส่วนมากที่นี่ผมจะขายเขียวเหลืองแท้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากเขียวเหลืองแท้เลยดาวเริ่มต้นสี่หมื่นเจ็ด อันนี้เป็นอ่าออโต้ เอ็น จี วี ครับดาวสี่หมื่นเจ็ดผ่อนเจ็ดสิบสองงวดหกปี หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทเฉลี่ยหาต่อวันวันละหกร้อยหก หกร้อยสิบหกบาท รถเหลือวิ่งอยู่เก้าปีแปดเดือน เกือบ สิบปีเหมือนกัน อันนี้ดาวแบบไม่ค้ำแปดหมื่นบาทผ่อนหกสิบหกงวดหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาท เฉลี่ยหาต่อวันวันละหกร้อยสิบเก้าบาท ก็ นะครับ หาชมหารถแท็กซี่มือสองอยู่ก็สามารถเข้ามาดูรถที่แท็กซี่เจริญนครได้นะครับ ทะเบียนสวยๆเยอะแยะเลยรถสวยๆเข้ามาเลยผม เพิ่งเข้ามาขายทำคลิปขายวันแรกวันนี้ไมค์ก็ไม่ได้เอามานะก็อาจเสียงอาจจะเบาบ้างนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเหมือนที่คลิปก่อนก่อนที่ผ่านมา อย่างที่บอกนะครับสภาพโดยรวมก็คือที่นี่ฮะ ถ้าเป็นรถมือสองถ้า อ่าสีเครื่องช่วงล่าง น้ำของเหลวเช็คให้ใหม่หมดนะครับ เบาะเบอะถ้าเกิดว่าขาดนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ไม่ได้ขายตามสภาพอย่างคันนี้ครับ สีเสือเบาะทั้งทุกอย่าง ออกไปพร้อมขับทำมาหากินนะครับ ทุกคันจะทำให้ลูกค้า standard เหมือนกันหมดนะครับผมไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ สนใจก็ จะซื้อ สนใจก็จะซื้อจะขายเด้อพี่ๆพ่อแม่พี่น้องที่ขับรถอยู่แท็กซี่อยู่นะครับอาชีพเดียวกันสนใจจะซื้อ หรือว่าจะขายหรือว่าจะ turn เก่าแลกใหม่ทุกอย่างนะครับติดต่อผมได้เลยเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ หก แปด ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี เอ็น เอ ศูนย์ หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ตรงบนหัวคลิปนะครับลองเปิดเข้าไปดูเนาะ ถ้าเกิดว่า ต้องการแบบไหนหรือว่าพี่ๆที่ดูอยู่ อาจจะเลิกขับแล้วหรือว่าอาจจะหาเงินไม่ได้ไม่สู้ต่อแล้วก็ ซึ่งเราก็ดูไว้แค่ปล่อยผ่านไปนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ต่างคนก็ต่างต้องทำมาหากินเนาะเราก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์อะไรให้กันให้มันเสียหาย จะดี จะชอบไม่ชอบก็เอาไว้ในใจนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็ยังสู้อยู่เขาก็ยังต้องหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หาเลี้ยงครอบครัวอยู่อย่างผมก็ต้องขายรถ ก็ต้องทำหน้าที่ของผมไปจะดีไม่ดีก็บอกเราก็ผมมีอะไรผมก็จะสื่อสารให้พี่ๆครับแท็กซี่ให้รู้โดยตรง พี่ๆที่ครับไม่เคยขับแท็กซี่ก็มาได้ความรู้กับผมเยอะเหมือนกันว่าออกรถแท็กซี่ต้องออกตัวแบบไหน อะไรต้องควรเอาแบบไหนก่อนหรือว่าควรศึกษาอะไรก่อนครับแต่ว่าคนไหนที่รู้แล้วเก่งแล้วก็เราก็ ถ่ายทอดให้คนอื่นได้รู้บ้างนะครับ โลกโซเชียลมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมแต่ว่า ส่วนมากเราก็เน้นบอกลูกค้าโดยตรงไม่ปกปิดอะไร อย่างอันนี้ต่อต่อไอ้ขนส่งต่อแล้วผมเพิ่งรู้ผมก็ต้องบอกลูกค้าให้รับรู้ว่า ขนส่งต่อแล้วเราต้องปรับราคา แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผม ก็ คนผมก็คนอีสานบ้านเองเหมือนกันเนาะ มีอะไรก็เป็นคนตรงๆพูดตรงๆ ไม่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 ชอบปกปิดอะไรเหมือนกันครับเพราะว่าเราเป็นคนอีสานเราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อพี่พี่น้องเอง ที่ขึ้นมาทำมาหากินด้วยกันเหมือนกัน ถ้าเกิดมาที่นี่ผมก็จะดูรถเบื้องต้นเช็ครถเบื้องต้นให้ก่อนว่า เครื่องดีไหมเกียร์ดีไหมอะไรที่ช่วงล่างหลวมไหมดังไหมถ้าไม่ดีผมก็ส่งส่งกลับไปทำใหม่นะครับ เพราะว่า ผมก็เน้นจริงใจเหมือนกันพออยู่ในอาชีพมันนี่มานานครับลูกค้ามาออกรถที่นี่เยอะครับมาจาก YouTube หรือว่า มาจากคลิปที่ผมทำไว้อะก็เป็นพี่ๆที่อยู่ไม่ว่าจะอยู่ทั้งภาคกลางอยู่ทั้งอีสานบ้านเฮาเนาะ อยู่ อีสานบ้านเราหรือว่าพี่ๆอยู่ทางภาคตรงภาคใต้อะไรพวกนี้ก็มาซื้อที่นี่หมดครับ ก็ผมแต่ละคันผมจะเน้นเจาะลึก อันนี้ผมเพิ่งมาทำคลิปก็เลยคร่าวๆให้ชมกันก่อน โอเควันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็จะอัพคลิปขึ้นให้พวกพี่ได้พี่ได้ชมกันแล้ว ชอบคันไหนอะไรไงก็เข้ามาหาผม เข้ามาชมรถได้ รถสวยๆรอพี่ๆอยู่ โอเคฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ ช่องซื้อขายรถแท็กซี่มือสองแท็กซี่ป้ายแดง แท็กซี่ปลดป้ายนะครับก็คือเข้าไปพิมพ์คำว่าตรงค้นหาหรือมันเองเล่น YouTube ทั่วไปนะครับพิมพ์คำว่า รถแท็กซี่มือสองก็จะเจอช่องของผมก็ฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดรูปกระดิ่งเนี่ยเผื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามารถที่ต้องการ แอล เอ็น ดาวเท่านี้ดาวงบเท่านี้นะเผื่อมีคลิปเข้ามามันก็จะเด้งเตือนพี่ๆจะได้ไม่พลาด รถสวยๆที่กำลังเข้ามาก็จะได้ เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันไปนะครับ โอเค หรือว่าฝากอีกก็คือแท็กเพจนะครับเพจใหญ่ ชื่อ ซื้อขายรถแท็กซี่เจริญนครนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดแชร์ ด้วยครับหรือว่าเข้าไปไปกลุ่มก็ได้ กลุ่มของผมก็ได้ search เข้ามาแท็กซี่มือสองแล้วกดไปตรงกลุ่มนะครับใน Facebook นะครับมันก็มีกลุ่มของผมก็สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกได้เพื่อที่จะศึกษาข้อมูลของพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนที่เขาลงไปโพสต์ขายนะครับมันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกหลาย เราก็ไม่ไม่เอาเปรียบกันนะคือที่ไหนดีที่ไหนเหมาะสำหรับเราเราก็ไปที่นั่นเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะผมจะมา ทำความสะอาดรถแล้วก็บิว รีวิวเจาะเป็นรายคันเนาะโอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ